Doxzilla สารคดีระดับโลก ค้นพบสิ่งใหม่ๆ ทดลองดู สามสิบ วัน เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ Doxzilla ดอท คอม
แมลงเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ยึดครองแผ่นดิน และพวกมันปกครองดาวเคราะห์มานับแต่นั้น พวกมันเดินไปกับไดโนเสาร์ เหินขึ้นสู่ฟ้า รอดจากการสังหารหมู่ และปรับตัวเข้ากับชีวิตเคียงข้างเรา สี่ร้อย ล้านปีต่อมา แมลงยังคงเป็นสัตว์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดเท่าที่มีชีวิตอยู่ ความอยู่รอดของแมลงเป็นเรื่องราวอันน่าทึ่งของการปรับตัว และเจคจะพาไปชมว่าพวกมันทำได้อย่างไร นี่คือเจควิลเลอร์ส และนี่คือแมลงครองโลก
Once every seventeen years, eastern U S A experiences possibly the largest insect outbreak on Earth, the emergence
เจคบอกว่าทุกๆ สิบเจ็ด ปีทางตะวันออกของสหรัฐจะพบกับการระบาด ของแมลงครั้งใหญ่ ที่สุดบนโลก และนี่ก็คือการ ปรากฏตัวของ Brood X ตัวอ่อนของแมลงซิคาด้านี้ฝังตัวอยู่ใต้ดินมาเกือบ
of Brood X.
ยี่สิบ ปี จนถึงเวลาที่เหมาะในการโผล่ขึ้นมาจากใต้ดิน แล้วปีนขึ้นมาบนผิวหน้า
The numbers of cicada emerging from their subterranean chambers
เจ๊กล่าวว่าจำนวน ของซิคาด้าที่โผล่ขึ้นมาจากโพรงใต้ดิน
can be counted in trillions.
นับได้นับล้านล้านตัว พวกมันหนักรวมกันมากกว่าประชากร
Together, they weigh almost twice the human population of the United States.
มนุษย์ในสหรัฐถึงสองเท่า
And during this brief visitation,
และในระหว่างการเยือนสั้นๆ นี้
they'll lay over five hundred trillion eggs
พวกมันจะวางไข่กว่า ห้า ร้อยล้านล้านฟองก่อนที่จะตายไป
and then die.
และนี่ก็คือเพียงตัวอย่างหนึ่งของการปรับตัวอันหลากหลายของแมลง เพื่อดูว่าทำไมพวกมันจึงประสบความสำเร็จอย่างมาก คงต้องย้อนไปดูที่แมลงก่อนประวัติศาสตร์เมื่อราว สี่ร้อย ล้านปีก่อน แมลงเป็นอาร์โทรพอด ซึ่งเป็นกลุ่มที่รวมครัสเตเชียนและอาแรคนิด เช่นแมงมุมและแมงป่องเข้าไปด้วย ในยุคซิลูเรียนเมื่อราว สี่ร้อยสามสิบห้า ล้านปีก่อน อาร์โทรพอดขึ้นมาจากมหาสมุทรก่อนประวัติศาสตร์ แล้วย้ายตัวขึ้นมาบนบก เมื่อมีคู่แข่งจำนวนน้อย พวกมันสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่บนบกได้อย่างดี
These early land-bound arthropods were scorpion-like arachnids,
เขาบอกว่าอาร์โทรพอดบนบกยุคแรกเหล่านี้เป็นอาแรคนิดที่คล้ายแมงป่อง
but it wasn't long before they were joined
แต่ไม่นาน แมลงก็มาร่วมกับพวกมัน
by insects.
ตอนปลายยุคเดโวเนียน แมลงและอาร์โทรพอดกลับเฟื่องฟู แมงป่อง แมงมุม กิ้งกือ และแมลงไร้ปีกมีอยู่มากมาย
One of the earliest insects were cockroaches,
หนึ่งในแมลงยุคแรกก็คือแมลงสาบ และพวก มัน ก็เปลี่ยน
and they've changed very little to the present day.
ไปน้อยมากจนถึง ปัจจุบัน ในระหว่างยุคคาร์บอนิเฟอรัส พืชบกวิวัฒนาการกลายเป็นป่ายักษ์ และอาร์โทรพอดกลับมีรูปร่างใหญ่มหึมา กิ้งกือตัวยาวเท่าม้ากระจายอยู่เคียงข้างแมงป่องตัวยักษ์ยาวเกือบครึ่งเมตร และแมลงบางชนิดนั้นก็เริ่มที่จะบิน ในยุคเพอร์เมียนเป็นยุคที่เริ่มมีการปรากฏตัวของแมลงปอและแมลงปอเข็ม ความแตกต่างระหว่างเจ้าแห่งอากาศสองชนิดนี้ก็คือ แมลงปอเข็มสามารถพับปีกขณะพักผ่อนได้ ขณะที่แมลงปอยังต้องกางปีกเช่นเดิม แมลงปอยุคแรกเหล่านี้เป็นแมลงตัวใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีชีวิตอยู่ โดยมีวงปีกกว้างกว่า เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร และเมื่อเทียบกับความยาวมากที่สุดคือ สิบเก้า เซนติเมตรของในวันนี้ นั่นเป็นอสุรกายตัวใหญ่ทีเดียว การบินประสบความสำเร็จมาก จนมันวิวัฒนาการแค่เพียงครั้งเดียวในโลกของแมลง การบินทำให้ชุมชนแมลงมีวิธีการมองหาแหล่งอาหารใหม่ และครอบครองสภาพแวดล้อม และแน่นอนว่าพวกมันเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่เหินขึ้นสู่ฟ้าในขณะนั้น ทำให้พวกมันสามารถหนีรอดจากนักล่าไปได้ สิ่งต่อไปที่เกิดขึ้นก็คือจิ้งหรีด และแมลงที่แท้จริงบางชนิด ในยุคเพอร์เมียนเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับแมลง ซิคาด้าปรากฏตัว และมันคือยุคเริ่มแรกของสัตว์ที่มีจำนวนมากที่สุดในโลกในทุกวันนี้ ซึ่งก็คือด้วงนั่นเอง แต่มันจบสิ้นลงด้วยความหายนะระดับโลก โลกต้องเผชิญกับการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ชีวิตทะเล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสัตว์บกอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกกำจัดไปจนสิ้น ทว่าแมลงกลับสูญพันธุ์ไปเพียง เก้า ชนิดเท่านั้น ในยุคไทรแอสซิก ชีวิตได้ปรับแต่งโครงสร้างแบบใหม่ แมลงยังคงปรับตัวและเฟื่องฟู ทว่ารูปแบบใหญ่ยักษ์นั้นกลับหมดไปแล้ว
Reptiles arrived,
และสัตว์เลื้อยคลานก็มาถึง
and the dinosaurs began their path to world domination.
และ ไดโนเสาร์ก็เริ่มยึดครองโลก เจ้าอสูรกายร่างใหญ่พวกนี้มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคแรกอยู่เคียงข้าง ยุคไทรแอสซิกนั้นคือการเริ่มต้นของความหลากหลายแห่งชีวิต และก็ยังเกิดการเปลี่ยนแปลงสำคัญที่สุดในวัฏจักรชีวิตของแมลงอีกด้วย นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างที่สมบูรณ์
It was an event during the Cretaceous period that saw one of the most important changes for insects.
เขาบอกว่าเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นในยุคครี เทเชียสนั้นเป็นหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของแมลง
Flowering plants.
ดอกไม้เริ่มเกิดขึ้น และนั่นทำให้หนึ่งในสามของตระกูลแมลงกลับสูญพันธุ์ แต่ทว่าแมลงชนิดใหม่ๆกลับได้ถือกำเนิดมากขึ้น แมลงและพืชวิวัฒนาการร่วมกันเพื่อใช้ประโยชน์จากกันและกัน แมลงยังมีอวัยวะพิเศษที่ปากเพื่อการดูดและกัดเนื้อเยื่อของพืช
This symbiotic relationship is as paramount today as it was then.
ความสัมพันธ์แบบถ้อยทีถ้อยอาศัยนี้ ยิ่งใหญ่ในวันวานมากพอๆกับทุกวันนี้ แมลงเช่นผึ้งเป็นสัตว์ที่ผสมเกสรให้พืชกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นวิถีที่สำคัญสำหรับชีวิตของเราเองบนโลกใบนี้ และเมื่อถึงปลายยุคครีเทเชียส ไดโนเสาร์หมดไป แต่แมลงยังคงเฟื่องฟู และจอมคืบคลานส่วนใหญ่เหล่านี้ยังมีมาถึงปัจจุบัน ฟอสซิลอาร์โทรพอดที่สวยงามอายุราว หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปี ซึ่งถูกรักษาไว้ในชั้นตะกอนที่ก้นบึ้งของอดีตทะเลสาบก่อนประวัติศาสตร์แห่งนี้ มันช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ตอบคำถามเรื่องประวัติศาสตร์ของแมลงได้ และส่วนใหญ่ก็สามารถบอกได้ในทันทีว่าเป็นหนึ่งในตระกูลแมลงสมัยใหม่
That many, but quite a few.
นักโบราณคดีผู้เชี่ยวชาญเรื่อง พืชและสัตว์ดึกดำบรรพ์
Um, uh, for example, this.
เฟเดริ กาเมนอนอธิบายให้ฟังว่า
Uh, this is a, an Echinidae
นี่คือ
uh, family, which is present today, but the species itself is not present today.
ตั๊กแตนเขา ยาว
So this is a grasshopper, is it?
Um, it is a longhorn grasshopper, yes.
Okay.
Um, this belongs to the family of Mesochrysopidae,
เจคบอกว่าฟอสซิลเหล่านี้มีรายละเอียดมากเสียจนเห็นแม้
uh, very closely related to the extant Chrysopidae.
กระทั่งเส้นเลือดดำในปีก
These two here, uh, obviously
โครงกระดูกภายนอกของอาร์โทร พอดเหล่านี้ทำจากวัสดุ
wings, are they related?
Um, they are
ที่เหมือนพลาสติกที่เรียกว่า ไคติน
probably the same species,
แต่มันไม่ได้ถูกรักษา ไว้อย่างดี
but this is a species that's already been described.
แม้ว่าโลกสมัยโบราณจะมีแมลงจำนวนมากแต่เรากลับมีบันทึกเกี่ยวกับพวกมันน้อยมาก
It's called Neuroaccellerodon. Um, it is, yes, yes, and I'm still in the process of trying to...
และนี่ก็คือ ฟอสซิลของ ตะขาบ
This one looks like a centipede.
It is, yes.
I can just make out the antennae there at the front.
Yeah.
มันช่างน่าทึ่งที่แมลงดึกดำบรรพ์จำนวนมากกลับเป็นสิ่งที่เราสามารถรู้จักได้ในทันที และแน่นอนว่ามีแมลงชนิดหนึ่งที่คุณหนีไม่รอดอย่างแน่นอน
Is this one a cockroach?
Um, it is, yes, a very well-preserved one.
So there are his four wings at the front there, and
Um, and the hind wing, it just,
this is the underside of him, by the looks of things.
yes, it's a ventral aspect of the fossil.
แมลงสาบเป็นตัวกวนมาตลอดประวัติศาสตร์จริงๆ ฟอสซิลเหล่านี้ช่วยให้เฟเดริก้าเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศระหว่างการแยกตัวของกอนวานาแลนด์อาจมีผลต่อการกระจายและความหลากหลายของแมลงและอาร์โทรพอด และเป็นเส้นทางสู่ความเป็นหนึ่งของพวกมัน
Insect fossils can tell scientists many things
เจคบอกว่าฟอสซิลแมลงเหล่านี้สามารถบอกเล่าต่อ นักวิทยาศาสตร์
than just what species were around at a particular time.
ได้มากกว่าแมลงที่เราพบในเวลาปัจจุบัน
They can also act as indicators to the climate in different areas of the prehistoric world.
พวกมันยังทำ หน้าที่เป็นตัว ชี้วัดสภาพ อากาศในบริเวณต่างๆของโลกก่อนประวัติศาสตร์ได้อีกด้วย ราว สองร้อย ล้านปีก่อน อันตาร์กติกาเชื่อมติดกับอเมริกาใต้ แอฟริกา อินเดีย และออสเตรเลีย เป็นผืนทวีปยักษ์ที่เรียกกันว่ากอนวานาแลนด์ ทวีปนี้เริ่มแยกตัวเมื่อราว หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีก่อน และในที่สุดทวีปต่างๆได้แยกตัวออกจากกันกลายเป็นภูมิศาสตร์แบบที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้ การแยกตัวที่ก่อให้เกิดมหาสมุทรใหม่ ปริมาณฝนตก และมีอุณหภูมิต่างๆทั่วโลก ข้อมูลสภาพอากาศเหล่านี้เป็นเพียงอีกชิ้นส่วนหนึ่งในภาพต่อแห่งวิวัฒนาการ มันช่วยประติดประต่อภาพความรู้เกี่ยวกับโลกในอดีตของเรา แมลงที่กลายเป็นฟอสซิลไม่เพียงพบในตะกอนสมัยโบราณ แต่ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่แมลงรักษาชีวิตรอดมาถึงวิทยาศาสตร์ในอนาคตได้ คุณภาพการรักษาสภาพนั้นยอดเยี่ยมซะจนแมลงรักษารูปได้อย่างสมบูรณ์แบบนับตั้งแต่วันที่มันตาย
Some of the best preserved and most beautiful fossils of any animal
แจ็คบอกว่าฟอสซิลที่รักษาไว้อย่างดี และสวยงามที่สุดของสัตว์ทุกชนิดก็คือแมลงที่อยู่ในอัมพันธ์
are those of insects in amber.
อัมพันธ์นั้นเป็นฟอสซิลของยางไม้ ต้นไม้โบราณจะหลั่งสารเหนียวๆซึ่งดักจับแมลงไว้ขณะที่มันบินผ่าน หรือบินไปติดอยู่ในของเหลวที่ไหลรินออกมา
Large things are gonna get trapped, but it is extreme
ดรเดวิดเพนนีจากมหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์ในอังกฤษ
and much larger than this.
กำลัง ศึกษาโบราณคดีของแมงมุม
So large specimens preserved,
ฟอสซิลอัมพันธ์พวกนี้สำคัญต่องานของเขา
and it is possible that
และเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในการไข ปริศนาของมัน
large things are gonna get trapped.
Now, this one is um, a specimen here.
เจคถาม ว่านี่คือ แมงมุม
Is that right?
แต่ขาของมันข้างหนึ่งหลุดออกมา
They're there. It looks as if they're
และดูเหมือนมันกำลังลอย อยู่ข้างบน
floating across the top almost.
Yeah, yeah, this is a fantastic specimen in that
ซึ่งเพนนีบอกว่า นี่คือแมงมุม
you have the spider
ขามันหลุดและกลายเป็น เส้น
and the legs are detached and they form a line.
แสดง ให้เห็นว่าแมงมุมตัว นี้ คงจะไปติดตรงที่ยางไหลออกมา
And, and what this suggests is that this
มากกว่าจะเดินเข้าไปติดกับยางไม้
specimen is caught in a flow
และก็ไม่มีอะไรที่ แสดงถึง
rather than having wandered onto the resin.
การทับซ้อนในฟอสซิลอันนี้
There's no suggestion of any layering in this particular specimen.
Doxzilla สารคดีระดับโลก พากย์ไทย ทดลองดู สามสิบ วัน เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ doxzilla ดอท คอม
แต่ใช่ว่าทุกอย่างที่เก็บไว้บนเรซินจะดูเหมือนกับสิ่งที่เป็น
This is actually a fake.
ดรเพนนีบอกว่านี่ เป็นของเทียม
Uh, it's not actually a fossil.
ไม่ใช่ฟอสซิล
It's in
เป็นยางไม้ใหม่ๆมาจากนิวซีแลนด์ที่เรียกว่า
research resin from New Zealand
คาวรีกัม
called Kauri gum. You can also tell it's a fake because of the way it's set out,
ซึ่งที่บอกได้ว่า เป็นของปลอมก็เพราะว่าวิธี การแยกขา
the way the legs are splayed.
มันสมบูรณ์แบบจนเกินไป
It's far too perfect.
แมงมุมคือเจ้าแห่งการเอาตัวรอด
They existed before the dinosaurs,
พวกมันเกิดมาก่อนไดโนเสาร์
survived two extinction level events, and are one of the most diverse groups today.
รอดจากการสูญพันธุ์ถึงสอง ครั้ง และก็เป็นหนึ่งในสัตว์ที่ หลากหลายที่สุดของวันนี้
But what's the secret of their success?
แล้วอะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของมัน สำหรับดรเดวิดเพนนี ฟอสซิลอัมพันธ์ของแท้ช่วยเขาหาคำตอบเกี่ยวกับพื้นฐานวิวัฒนาการของอาร์โทรพอด
This is the evolutionary tree
เขาบอกว่านี่คือ การวิวัฒนาการของแมงมุม
of spiders. Uh, this is present day,
และนี่ก็คือในยุคปัจจุบัน
zero million years. The blue bit
สีฟ้า นี้คือช่วงเวลาที่ไดโนเสาร์ท่องไปทั่วโลก
is the time that the dinosaurs were roaming around on the planet. And you can see that spiders were around before the dinosaurs,
และจะเห็นว่าแมงมุมนั้นมีมาก่อนไดโนเสาร์ในยุคเดโวเนียน
here,
ซึ่งราวๆ สามร้อยแปดสิบ
about four hundred eighty million years.
ล้านปีก่อน
Then at the end of this event, we can see
และเมื่อหมดยุคนี้เราจะเห็นว่าหลายตระกูลยังคงมีมา
that many of these families are still alive today,
จนทุกวันนี้ ซึ่งสามารถผ่านเหตุการณ์นี้มา ได้โดยไม่ได้รับผลกระทบ
passing through this event relatively unscathed.
But I don't think insects do as well as spiders.
สำหรับเขาไม่คิดว่าแมลงจะทำได้ดี มากเท่ากับแมงมุม
Uh, there is certainly evidence to suggest that
ซึ่งมีหลัก ฐานบางอย่างที่บอกว่า
certain insects died out during extinction event.
แมลงบางชนิดตายไปในระหว่างการสูญพันธุ์ครั้ง ใหญ่
But the thing is with spiders is they are generalist predators
แต่กับแมงมุมก็ คือ พวกมันเป็นนักล่าแบบไม่เจาะจง และทำให้ได้รับผลกระทบ
and thus
น้อยกว่าพวกที่เชี่ยวชาญเฉพาะทาง
are less likely to be affected uh, in the same way as the specialist ones.
ซึ่งเขาคิดว่า แมงมุมอาจจะรอด จากอุกกาบาตบอไลท์ตก
Spiders may have survived the, the immediate aftermath of
โดยมีการคาดการณ์กันว่านั่น เป็นสาเหตุของ
bolide impact, which was thought to have caused extinction uh, by hiding in crevices.
การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ ซึ่งวิธีการที่พวกมันรอดมาได้ นั้น
Maybe the spiders um,
ก็อาจจะเป็นการ
that were
ซ่อนอยู่ตาม หลืบตาม
hiding in crevices and the like uh, survived death.
ซอก เขาบอ กว่านั่นอาจจะเป็นวิธีรอดของพวกมัน ดังนั้นบางสิ่งที่เรียบง่ายพอที่จะซ่อนตัวในโพรงหรือใต้ดินอาจช่วยรับรองความอยู่รอดของสายพันธุ์นี้ แน่นอนว่าความสามารถในการหลีกจากอันตรายเป็นเบาะแสเดียวต่อสัญชาตญาณการเอาตัวรอดที่น่าทึ่งของสัตว์เหล่านี้ และเมื่องานของเดวิดดำเนินต่อไปเราจะได้เข้าใจมากขึ้นว่าแมงมุมมีชีวิตรอดมาบอกเล่าตำนานของพวกมันได้อย่างไร เราได้สำรวจประวัติศาสตร์อันน่าทึ่งของแมลงมาแล้ว จนกระทั่งมันกลายมาเป็นเจ้าแห่งดาวเคราะห์ของเรา แต่บรูทเอ็กซ์มีบทบาทใดในเรื่องนี้เราจะกลับไปที่ซิคาดาของเราเพื่อหาบทเรียนอันล้ำค่าที่ใช้เวลาถึง สี่ร้อย ล้านปีเรียนรู้ที่จะหนีจากศัตรู พวกมันเดินบนโลกของเรานานก่อนไดโนเสาร์และจะยังคงเฟื่องฟูไปอีกนานหลายล้านปีเมื่อเราจากไป ประวัติศาสตร์ของแมลงเป็นเรื่องราวอันน่าทึ่งของความยิ่งใหญ่ทางชีววิทยา แมลงครองโลก ถ้าปราศจากพวกมันเราอาจไม่มีชีวิตรอด พวกมันวิวัฒนาการมาตลอด เราจะไปชมสุดยอดการปรับตัวอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือวัฏจักรชีวิตของ Brood X เมื่อราว สี่ร้อย ล้านปีก่อนแมลงเริ่มใช้ประโยชน์จากชีวิตบนโลก พวกมันเป็นสัตว์ชนิดแรกที่บินได้ พวกมันเดินและบินไปกับไดโนเสาร์ และคลานไปทั่วก่อนที่มนุษย์จะปรากฏตัวขึ้น พวกมันยังปรับตัวเพื่อรับรองความอยู่รอดของสายพันธุ์ของตัวเองอีกด้วย เมื่อตัวอ่อนซิคาด้าพร้อมจะเติบโตเป็นรุ่นใหญ่มันจะโผล่จากโพรงซึ่งมักจะเป็นตอนกลางคืน โดยออกมาข้างนอกก่อนที่จะลอกคราบ บันทึกแรกเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพแบบสมบูรณ์ของแมลงเกิดขึ้นเมื่อ สองร้อย ล้านปีก่อนในยุคไทรแอสซิก วัฏจักรชีวิตนี้มีสองรูปแบบ การเปลี่ยนสภาพแบบสมบูรณ์แบบเห็นได้จากการเปลี่ยนแปลงอันโดดเด่นของตัวอ่อนมาสู่รุ่นใหญ่ ซิคาด้านั้นเข้าสู่รูปแบบไม่สมบูรณ์เมื่อตัวอ่อนมีสภาพเหมือนรุ่นใหญ่ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบใด การเปลี่ยนสภาพโดยสมบูรณ์ช่วยให้แมลงแต่ละตัวใช้ประโยชน์จากสภาพแวดล้อมหลายแบบตลอดช่วงชีวิต เป็นการลดการแข่งขันในหมู่รุ่นใหญ่และรับรองความอยู่รอดของผู้แข็งแกร่งที่สุด ตัวอย่างหนึ่งก็คืออาหาร รุ่นเยาว์จะกินรากไม้ ขณะที่รุ่นใหญ่จะกินพืชและหญ้า ซิคาด้ารุ่นใหญ่นั้นอายุสั้น บทบาทเดียวของมันก็คือการขยายพันธุ์
This is a pair mating.
เจคบอกว่านี่คือการ
This is the male on this side
จับคู่ผสมพันธุ์
and the female.
เพศผู้อยู่ทางนี้และนี่ก็คือ
The female's got her abdomen upturned
เพศเมีย เพศเมียจะหงายท้องขึ้นเพื่อให้เพศผู้เชื่อมต่อด้านล่าง
so the male is connected just underneath.
เพศเมียจะกระพือปีกตอบสนองเสียงเรียกของเพศผู้ สัญญาณนี้ก่อให้เกิดคลื่นความถี่สูง เพศผู้เห็นกิจกรรมและได้ยินเสียงเรียก จากนั้นมันจะเร่งเสียงร้องของตัวเองเพื่อตอบสนองท่าทางของเพศเมีย
The males create this sound
เจคบอกว่าเพศผู้จะสร้างเสียงนี้
by vibrating this tiny membrane
โดยการสั่นเนื้อเยื่อเล็กๆที่เรียกว่า
known as the timbrel just under the wing here.
ทิมบรูใต้ปีก
They also have an almost hollow abdomen,
และนอกจากนี้พวกมันยังมีช่วงล่าง ที่เป็นโพรงที่ช่วยขยายเสียงได้อีกด้วย
which helps amplify the sound. The peak chorus of Brood X has been measured at seventy to eighty decibels.
เจคบอกว่า เสียงประสาน ของ Brood X นั้นวัดได้ถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เดซิเบล
And it's pretty loud, I can tell you that.
และก็เป็น เสียงที่ค่อนข้างดังทีเดียว เมื่อผสมพันธุ์แล้วซิคาด้าจะวางไข่
This is a female cicada.
เจคบอกว่านี่คือซิคาด้าเพศเมีย
She's in the process of laying her eggs.
มันกำลังวางไข่
She's using two saw-like parts to cut into the branch.
มันใช้อวัยวะที่เหมือน เลื่อยตัดเข้าไปในกิ่งไม้
And then she lays around ten to twenty eggs using her ovipositor.
แล้วก็วางไข่ สิบถึงยี่สิบฟอง
Then she'll move further up the branch
จากนั้นจะขยับขึ้นไปตามกิ่ง ไม้
and start the whole process again.
แล้วเริ่มกระบวนการใหม่
And you can see the marks on this branch
เขาบอกว่า จะเห็นร่องรอยบนกิ่งนี้
where they've been laying their eggs,
ตรงที่ที่ มันวางไข่
and every branch in this tree is absolutely covered in them.
ทุกกิ่งบนต้นไม้นี้มีแต่ไข่ของมันเต็มไปหมด และซิคาด้าเหล่านี้ก็ยังทิ้งร่องรอยไว้อีกด้วย
They produce enough excrement to fill three hundred Olympic-sized swimming pools
พวกมันผลิตสาร หลั่งมากพอที่จะ เติมสระว่ายน้ำขนาด โอลิมปิกได้ สามร้อยสระ ทุกๆวัน
every day.
และเมื่อวางไข่แล้วไข่จะใช้เวลาฟักตัว สิบ สัปดาห์
As the eggs hatch,
ขณะที่ไข่ ฟักตัวตัวอ่อนก็จะตกลงมาบนพื้น
the nymphs fall to the ground, bury themselves in the soil,
ฝังตัวเองลงในดิน
seventeen-year life cycle all over again.
แล้วเริ่มวัฏจักร ชีวิตสิบเจ็ดปีอีกครั้งหนึ่ง ตัวอ่อนซิคาด้านั้นต้องผ่าน ห้า ขั้นตอนก่อนที่จะปรากฏตัวออกมา ลองนึกถึงมนุษย์ที่มีนาฬิกาชีววิทยาที่แม่นยำเสียจนสามารถเตือนเราได้ในอีก สิบเจ็ด ปีข้างหน้า ขณะที่อยู่ใต้ดินตัวอ่อนจะอยู่นิ่ง หากินและลอกคราบเป็นครั้งคราว จากนั้นอีกเกือบ ยี่สิบ ปีต่อมา พวกมันจะออกจากโพรง มองหาจุดที่เหมาะสม แล้วดำเนินการขั้นสุดท้ายก่อนกลายเป็นรุ่นใหญ่ และนี่เป็นช่วงที่ซิคาด้ามีความเสี่ยงสูงที่สุด ขณะที่ลอกคราบดันตัวเองออกจากเปลือก พวกมันจะเปิดช่องให้นักล่า ซิคาด้านั้นมีศัตรูจำนวนมาก ทุกอย่างที่กินแมลงได้จะจัดการกับแมลงเหล่านี้ นก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก และแม้กระทั่งมนุษย์ ซิคาด้านั้นดึงดูดความสนใจในเรื่องอาหารไปทั่วสหรัฐ พวกมันสยายปีกโดยการสูบฉีดเฮโมลิมหรือเลือดแมลงจากช่องท้องไปยังเส้นเลือดที่ปีก มันเป็นกระบวนการอันน่าทึ่งในการชม ขณะที่ดันตัวเองออกจากเปลือกเข้าสู่โลกใหม่อันแสนสั้น และก็เช่นเดียวกับรุ่นใหญ่ เมื่อพวกมันหาทางขึ้นไปบนต้นไม้ได้แล้ว พวกมันจะใช้เวลานาน หก วัน รอให้โครงกระดูกชั้นนอกแข็งตัว โครงกระดูกภายนอกเป็นลักษณะโดดเด่นของอาร์โทรพอด แต่เกราะป้องกันร่างกายนี้ยังนำมาซึ่งปัญหา นอกเหนือจากทำให้สัตว์ตกอยู่ในภาวะเสี่ยงก่อนแข็งตัวแล้ว โครงกระดูกชั้นนอกยังจำกัดขนาดของมันอีกด้วย ถ้าหากว่าตัวมันโตกว่า โครงกระดูกชั้นนอกของมันต้องมีน้ำหนักเบาและอ่อนแรงลง มิฉะนั้นแมลงจะถูกทับตายภายใต้เปลือกคลุมร่างนี้ แต่น้ำหนักของโครงกระดูกภายนอกไม่ใช่เหตุผลเดียวที่ทำให้เราไม่มีแมลงร่างใหญ่คลานไปทั่ว แต่วิธีการหายใจของมันยังเป็นอีกปัจจัยหนึ่ง อากาศในปัจจุบันนั้นมีออกซิเจนน้อยลงกว่ายุคคาร์บอนิเฟรัส เมื่อกิ้งกือร่างใหญ่และแมงป่องท่องไปทั่วโลก ออกซิเจนที่เข้มข้นกว่าช่วยให้มันหายใจได้ง่ายขึ้น เมื่อโครงกระดูกภายนอกของซิคาด้าเหล่านี้แข็งตัว การเดินทาง สิบเจ็ด ปีสู่ความเป็นรุ่นใหญ่จบสิ้นลงแล้ว ในตอนนี้พวกมันมุ่งมั่นกับการผลิตทายาทรุ่นต่อไปได้แล้ว
The cicadas appear in all environments,
ซิคาด้าปรากฏตัวในทุกสภาพแวดล้อมตั้งแต่สวนชานเมืองไปจนถึงในป่า
urban gardens.
ทฤษฎีหนึ่งของซิคาด้าจำนวนมากที่ปรากฏตัวขึ้นก็คือ ช่วยให้มันหนีรอดจากการควบคุมประชากรของธรรมชาติได้ นั่นก็คือจากนักล่า กระบวนการนี้เรียกว่าการชดเชยความอยากให้นักล่า นักล่าจะกินซิคาด้าโดยไม่มีผลต่อจำนวน และแน่นอนระยะเวลาระหว่างการปรากฏตัวแต่ละครั้ง ไม่เอื้อให้นักล่าสร้างจำนวนขึ้นมาตอบสนองได้ มันเป็นกลยุทธ์วิวัฒนาการที่แปลกแต่มีประสิทธิภาพอย่างมาก นักวิทยาศาสตร์ยังคงเผยความลับของวิวัฒนาการต่อไป แต่พวกเขาจะพบสัตว์ที่เทียบได้กับความสมบูรณ์แบบและซับซ้อนของแมลงได้หรือไม่ หรือว่าพวกเขาจะพยายามสร้างมันขึ้นมา ด้วยอำพันที่รักษาร่างอันสมบูรณ์แบบเช่นนี้ ไม่ใช่เรื่องแปลกที่คิดว่าเราสามารถสกัด ดี เอ็น เอ และนำสัตว์เหล่านี้กลับคืนชีพได้
Well, a number of groups have claimed
ดร. เพนนีกล่าวว่าหลายกลุ่มนั้น อ้างว่าพวกเขา
that they have been able to extract D N A from amber, some as old as a hundred and thirty million years.
สามารถสกัด ดี เอ็น เอ จากอำ พันที่บ้างก็เก่า แก่ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปี
But
แต่หลายกลุ่ม
other groups have tried to replicate the extraction process and have been unsuccessful.
พยายามเลียนแบบกระบวนการแต่ก็ไม่ ประสบ ความสำเร็จ เขาบอกว่า
And obviously in science, the name of the game is replication.
ในวงการวิทยาศาสตร์ สิ่งที่ควรทำก็คือการเลียน แบบ
If you can't replicate it,
ถ้าหากว่าทำไม่ได้
maybe it didn't happen in the first place.
บางที นั่นอาจจะเป็นเพราะว่ามันอาจไม่เคยเกิดขึ้นก็ได้ บางทีวันหนึ่งการสร้างสัตว์ชนิดใหม่อาจกลายเป็นจริง แมลงได้ปรับตัวที่จะใช้ประโยชน์จากทุกโอกาสตลอดหลายล้านปีจนพวกมันครองโลกเราได้ พวกมันกินเลือดไดโนเสาร์ กินกันเอง และรอดจากการสูญพันธุ์ที่โหดร้ายที่สุดที่มนุษย์รู้จัก พวกมันคือส่วนประกอบพื้นฐานของผืนผ้าแห่งโลก ถ้าแมลงไม่เคยเกิดขึ้น โอกาสที่เราจะไม่เกิดก็เช่นเดียวกัน หรือกระทั่งตอนนี้ พวกมันหายไป อาจส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ นำไปสู่การสูญพันธุ์ของมนุษย์ก็เป็นได้ ที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะว่าแมลงมีผลต่อสภาพแวดล้อมของเรา ช่วยป้องกันผลผลิต และพวกมันเป็นอาหารของสัตว์จำนวนมากในโลกนี้อีกด้วย แมลงนั้นอยู่มานานก่อนเรา และบางทีพวกมันอาจจะอยู่ไปอีกนานหลังจากที่เราจากไปแล้วก็เป็นได้
Doxzilla สารคดีใหม่เพียบ Full เอช ดี ทดลองดู สามสิบ วัน เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ Doxzilla ดอท คอม.